อืม ในจองมือถึงวันเอง
พี่จะลงเบ็ดกี่โมงครับพี่
ประมาณช่วงเย็นๆ มาตั้งแต่เก้าโมงอันนี้เที่ยงแล้ว
เพื่อนนักตกปลา เรารวมตัวกัน
ปิดปากไว้
ออกเดินทาง
รอเลย โอเค
ออกไม
โอ้
ด้วยใจ
เอาโชว์หน่อยโชว์หน่อยไซโลไหม
ลำธารเล็กๆแหล่งน้ำน้อยใหญ่เพื่อน
ถึง
ใกล้ครับดูใกล้ๆครับ
อีกมากมายจุดหมายเดียวกัน
เอาครับ เอาไงรอบนี้เป็นไงปุ๊บ หนักครับรอบนี้หนักครับ
เพื่อนนักตกปลามิตรภาพยิ่งใหญ่ไม่ว่าจะได้ปลาหรือไม่แต่ปันน้ำใจเพื่อนกันเสมอมิตรภาพที่ยิ่งใหญ่ไม่เคยเปลี่ยนแปล
โอ้ แจ๋ว ครับ มาแล้วมาแล้วตัวที่สามตัวที่สาม
ง
มาเก็บ แจ๋วครับเอาเลยครับเอาเลยครับเอาเลยครับ
ปลาในแหล่งน้ำ
เอาเลยครับเอาเลยครับ
ห้วยน้องน้อยใหญ่ ไม่ว่าที่ไหนเพื่อนสหายเรามี
ตัว ที่สี่
สายหวาน
บรรยากาศสวยงามเส้นทางที่เดินทำให้ทุกคน
ใส่พัฒนาลง แจ๋ว
ไปต้องย้ายแล้วแหละ
รู้สึกผ่อนคลาย รักและผูกพันเพื่อนนักตกปลา
ตัวที่สี่ครับผม ย้อนอีกแล้วย้อนอีกแล้วย้อนอีกแล้ว
มิตรภาพยิ่งใหญ่ไม่ว่าจะได้ปลาหรือไม่แบ่งปันน้ำใจเพื่อนกันเสมอ
มันเดินมันเดิน มันลากมันข้างหลังอีกสิตกเมื่อกี้อีกสิ เอา ครับโอ้อยู่ไหม
มิตรภาพที่ยิ่งใหญ่ไม่เคยเปลี่ยนแปล
มาแล้วครับตะเพียนมาแล้วครับ
ง
โลกว่าครับตัวนี้ เอาครับเอาแล้วครับ เพียนเสกเอาแล้ว ตัวที่ปลานิลนะครับ
เพื่อนนาแต่ละไม้
มาแล้วโอ
บางครั้งได้ป้ลาใหญ่
เรียบร้อย
บางครั้งไม่ได้ปลาแต่ทุกคนไม่ยอมเลิกปลาเพราะเราทุกคนรักการตกปลา
เหลือคนเดียวครับยังไม่ได้ ไหนอยู่ไหนนี่ครับคนนี้คนเดียวยังไม่ได้ครับ ลงลงเบ็ดเยอะกว่าเพื่อน แต่ยังไม่ได้ดึงสักตัวครับผม
สู้ต่อไป
เป็นไงครับความรู้สึก
อึดทนคนเฝ้าคัน
อายเขาไหมครับ <laughs> อ่าเป็นกำลังใจให้น้องเก่งนะครับสู้ต่อไปครับผม
อึดทนคนเฝ้าคัน
เดี๋ยวก็หมานเดี๋ยวก็หมาน
เพื่อนนักตกปลามิตรภาพยิ่งใหญ่ไม่ว่าจะได้ปลาหรือไม่
เอาสมืดเลยครับวันนี้
แบ่งปันน้ำใจเพื่อนกันเสมอมิตรภาพที่ยิ่งใหญ่ไม่เคยเปลี่ยนแปล
กี่โมงนะเรามาถึง สิบโมงถึงมืด เวลาเลิก
ง
ถ้าไม่มืดเราก็ไม่กลับ
สู้ต่อไป
ไม่ใช่มัน
อึดทนคนเฝ้าคัน
ไปทางขาดไปหมดแล้วเหรอ นี่นะครับนี่นะครับ
อึดทนคนเฝ้าคัน
โอ้โหขาดขาดขาด โอ้โห นี่นะครับ
อุ้ยนินโบตัวนี้
โอ้
โบโบ
แจ๋ว กี่ตัวกี่ตัว ใครนับได้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
แปด
ปลานิลแปดตัวเก้าตัวกับที่เสกสรรไป แล้วก็ตะเพียนใหญ่สองโอ้สวยครับสวย แจ๋ว
บ่อไหนครับ
โรงเรียนบ้านตะสุดครับชื่อหนองอะไรนะจำชื่อไม่ได้
ซองแมวบ่
ซองแมวซองแมวนี่แหละอะไรสักอย่างนี่แหละ
ปลาเข้าแล้วปลาเข้าแล้วมาได้ครับ
ปลาเริ่มเข้าแล้วครับปลาเริ่มเข้าแล้วครับ
โอเค